ช่วยเช็ค MacBook ให้หน่อยได้ไหมคะ พอดีเล่น ๆ ไปแล้วมันดับอะค่ะ เพิ่งชาร์จไฟเต็มเมื่อกี้เอง
แบตเตอรี่ของลูกค้าขึ้น service แล้วนะครับแบบนี้ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับผมใช้เวลาไม่เกิน1 ชั่วโมงครึ่งนะ
ขอไวกว่านี้ได้ไหมคะ ขอแบบด่วนๆเลยอะค่ะ
นะครับ อ๋อนี่พอดีเลย ทำเองได้เลยครับอันนี้แบตเตอรี่นี่ประแจครับ
อืมไม่เป็นไรครับพี่งั้นหนูรอก็ได้ค่ะ
MacBook Pro เครื่องนี้นะครับผมแบตเตอรี่ขึ้น service นะครับผมตัวนี้ต้องทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนใหม่เท่านั้นนะครับผมการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผมทางเราต้องทำการ test ชาร์จด้วยนะครับผมแล้วก็ใช้เวลาในการเปลี่ยนด้วยนะ แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนให้มันเร็วมากกว่านี้ทางเราก็สามารถทำให้ได้นะครับ เราจะไม่ให้ลูกค้าทำการเปลี่ยนเองเหมือนตอนต้นคลิปแน่นอนนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับผมเราก็ทำการใส่แบตเตอรี่ก้อนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมทางเราก็จะทำการใส่น็อตในส่วนของที่เราถอดออกไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลำโพง แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมให้มันแน่นให้เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ทำการใส่ฝาหลังนะครับผมแล้วก็เช็ดทำความสะอาดตัวเครื่องนะครับผมหลังจากขันน็อตฝาหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มา test ชาร์จดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก่อนส่งงานลูกค้าทุกครั้งนะครับ ส่งงานซ่อมคลิกลิงก์ได้เลยนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้แบตเตอรี่รับประกัน1 ปีเต็มนะครับผม ถ้าลูกค้ามีปัญหาอะไรสามารถสอบถามหรือว่าตรวจสอบเพิ่มเติมได้เลยนะครับ